สวัสดีครับผม รีวิวนะครับ มาสด้า นะครับ บี สองพันสอง นะครับผม บี สองพันสอง รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับผมนี่ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ เครื่องดีเซลนะครับ เนี่ยเครื่องดีเซล สองพัน ซีซี นะครับผม ก็รถสตาร์ทติดขับได้ขายตามสภาพนะครับ สีสันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตามสภาพแล้วกัน ติดเรียบร้อยครับผม คันนี้แอร์เย็นปกตินะครับผม แอร์หนาวเลยนะ แอร์ถือว่าใช้งานได้เลย นะ แต่ไม่ดังนะ ระบบไฟ ไฟหน้าติดไฟเลี้ยวติดปกตินะครับผม เครื่องยนต์ดีเซล พวงมาลัยนี่น่าจะเป็นพายเออร์นะครับผม ล้อแม็กล้อเป็นล้อกระทะขอบสิบห้านะ ไฟลงไฟเลี้ยวติดครบนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับใครสนใจก็มาดูรถได้ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง หนึ่ง สอง ห้า เก้า ห้านะครับผม โอเคขอบคุณครับ